ดูดวงรายวันกับดูให้ดีดูดวงแบบไม่เดานะคะ Pick a card ดวงความรักของคุณในตอนนี้ เลือกเลยนะคะ หลับตาแล้วส่งสมาธิมาที่ไพ่กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 โอเค คนที่เลือกกองแรกนะคะ ถึงแม้ว่าความรักจะแบบว่าวุ่นวาย เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน จะต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยมันจะแบบนำสู่ความมั่นคงมากขึ้นในชีวิตไหมเนาะ แต่ว่าทั้งคู่ก็พร้อมที่จะก้าวเข้าไปสู่อีกระดับหนึ่งของชีวิต สามารถคอมมิตกันเข้าไปสู่อีกระดับนึงได้เลยค่ะ engagement แล้วก็มันอาจจะอยู่ในช่วงที่จะต้องสื่อสารกันเยอะๆอะมันเพราะว่าพอความสัมพันธ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะ มันคือบ้านสองบ้าน เพื่อนสองกลุ่ม มันไม่ใช่แค่2ด้วย มันอาจจะ3 4 5 มันมีหลายๆอย่างที่จะต้องเข้ามาทำความเข้าใจร่วมกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน มันเลยมีหลายๆส่วน ความรักตอนนี้มันเลยอยู่ในช่วงค่อนข้างวุ่นวาย แล้วก็ตื่นเต้นและหนักใจไปในทางเดียวกันว่าเฮ้ยนี่คือเราจะลงหลักปักฐานกับคนคนนี้แล้วใช่ไหมเนี่ยมันคือจุดๆนี้ ก็ยินดีล่วงหน้า แล้วก็วางแผนการเงินดีๆนะคะ ประมาณนี้สำหรับคนเลือกกองแรกนะคะ กองที่2นะคะ โอเค อาจจะผิดหวังมา อาจจะมีเรื่องมือที่3เกิดขึ้นนะคะAngels Romance บอกว่าให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่งกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ ให้โอกาสอีกสักครั้งหนึ่ง คือตอนแรกอ่ะก็เป็นความรักที่หอมหวานเลยแหละ ลงตัว นึกว่าคนเนี้ยจะลงตัวไปแล้ว แล้วก็ดันเกิดเรื่องนี้ขึ้น เสียใจมาก เสียใจมากๆ แต่ยังมีเรื่องที่แบบผูกพันกันอยู่ในเรื่องของการงาน การเงินต่างๆ อาจจะมีลูกด้วยกัน หรือว่ามีพันธะที่ยังจะต้องตกลงกันอยู่ ซึ่งแบบเจ็บมากเลยนะคะ ยังมีโอกาสเหลืออยู่ที่น่าให้ เหมือนกับว่าความผิดครั้งนี้มันร้ายแรงแหละ แต่ว่าให้โอกาสเขาอีกสักครั้งหนึ่ง ลองใหม่อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่ายังใช่อยู่ประมาณนี้ Angels บอกแบบนี้นะคะ ต้องลองตัดสินใจดูเลย เพราะว่าคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกันเยอะในเรื่องของหลายๆอย่างที่แบบชีวิตมันรวมกันเข้าไปแล้วแบบนี้ค่ะ โอ้ เป็นกำลังใจให้นะคะ กองที่2กองที่3นะคะ โอเค อาจจะต้องตัดสินใจมีถ้าคนละศาสนากัน ทีนี้ โดยส่วนตัวแล้วทางฝั่งดูให้ดีอ่ะจะไม่ค่อยมองในมุมเรื่องศาสนา จะมองเรื่องความเชื่อมากกว่า ความเชื่อหรือความเข้าใจในมุมมองการใช้ชีวิต แต่ว่า Angels Romance บอกว่าเป็น religious factor แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็นความเชื่อในการใช้ชีวิตนั่นแหละว่าแบบมีปรัชญาในการใช้ชีวิตที่ตรงกันไหม มันอยู่ในช่วงที่ว่าเฮ้ยเรารักกันแหละ แต่ว่าความรักมันไม่พอที่จะทำให้เดินหน้าต่อไปในแนวทางเดียวกันไหมแบบนี้ค่ะ มันเริ่มมีความเอ๊ะเกิดขึ้นในหลายๆอย่างหรือเปล่านะอันนี้ต้องมาตัดสินใจ เพราะว่านั่นจะเป็นจุดที่ณตอนนี้เริ่มแบบจะต้องตัดสินใจเพราะเหตุผลนี้แหละ ไม่ใช่ว่าไม่รักกันอะ แต่ว่ามันจะไปต่อได้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีความเอ๊ะหรือมันไม่มีความเอ๊ะนี่แหละ เราหวังอยู่ลึกๆว่ามันจะไม่เอ๊ะแต่เราก็รู้ว่าคนที่มันผ่านมามันเอ๊ะเพราะว่าคิดไม่ตรงกันแบบนี้นี่แหละ มันเลยไปต่อกันไม่ได้ ต้องคุยกันให้รู้เรื่องค่ะว่าแบบเห็นเรื่องนี้ยังไง เรื่องการเลี้ยงลูก เรื่องการใช้เงิน เรื่องการทำงาน การตัดสินใจเรื่องต่างๆ แต่งเข้าแต่งออกอะไรแบบนี้ค่ะ หรือศาสนาอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ แต่ว่า เนี่ยการใช้ชีวิตเป็นหลักๆในการตัดสินใจต่างๆ ซึ่งมันต้องไม่เอ๊ะ มันต้องด้วยกัน ถึงเห็นไม่ตรงกันแต่ว่า support ไหม เพราะมันคือทีมเวิร์กเนาะชีวิตคู่อะเนี่ยอยู่ในจุดนี้ของกองนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับดูให้ดีดูดวงแบบไม่เดาด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย